เมย์ พิชญ์นาฏตื่นปุ๊บเจอเซอร์ไพรส์ไฮโซบิ๊กเสิร์ฟดอกไม้ถึงเตียงนี่แหละชีวิตดุจเจ้าหญิง ขึ้นแท่นเป็นคู่รักสุดโรแมนติกอีกคู่สำหรับเมย์ พิชญ์นาฏและไฮโซบิ๊กอัครวัฒน์ที่ล่าสุดเสิร์ฟโมเมนต์หวานฉ่ำต้อนรับวันวาเลนไทน์ทำเอาคนโสดอิจฉาหนักมากเพราะเมย์เผยภาพขณะที่ตื่นมาพร้อมกับช่อดอกไม้สุดอลังการที่สามีสุดที่รักเตรียมเซอร์ไพรส์ให้ถึงเตียง โดยเมย์ได้โพสต์ภาพโมเมนต์น่ารักนี้ลงโซเชียลพร้อมแคปชั่นที่อ่านแล้วต้องยิ้มตามว่าไม่อยากเห็นเธอทำงานหนักเลยหลับต่อ Happy V-Day ค่ะ รักที่สุด Big A K A R A W A T T ทำเอาแฟนๆและเพื่อนๆเข้ามาคอมเมนต์กันอย่างล้นหลาม ก่อนหน้านี้ทั้งคู่ก็เคยมีโมเมนต์หวานๆมาให้เห็นกันอยู่บ่อยๆตั้งแต่ช่วงก่อนแต่งงานจนกระทั่งใช้ชีวิตคู่ก็ยังคงเติมความรักให้กันไม่ขาดปีนี้แม้จะเป็นวาเลนไทน์แรกในฐานะสามีภรรยาแต่ระดับไฮโซบิ๊กทั้งทีต้องมีอะไรพิเศษให้แน่นอนและช็อตเซอร์ไพรส์ดอกไม้แต่เช้านี้ก็ทำเอาหลายคนยกให้เป็นสามีสายเปย์สายโรแมนติกแห่งปีไปเลย